อันนี้นะครับ ไม่ใช่เรื่องเล่นนะครับ ผีเข้าหรือว่าครับ หรือว่าของเข้าครับ
ไม่ทันก็ต้องไหว้แต่เช้าเหมือนเดิม
ดูครับออม
เรียนหนัก
ออม
ง่วงนอน
อืม
จะก้มไปกินอะไรครับหอบ
อืมอืมอืมโอเค
ฮึบ อ้า ก้มครับจะกินอะไรครับอ้าโอ้ เขาลงไปจบอ้า ไม่ธรรมดาครับ เขาเป็นคนหรือเป็นไก่ครับ จิกจุก เผลอจิกจุกจุกจุกโอ้ยดูช่วยจะหล่นถึงไหมเกือบแล้วนิดเดียวเองโอ้ยโอ้
เอาเหรอเราก็ต้องต้องต้องดูอีกทีค่ะว่า สมาชิกว่าอย่างไร อืม ถ้าสมาชิก request ก็โอเค
เอ้ย จิกหาวละเริ่มจิกจิกอีกนิดเดียว
พอยัง
ก็ request หาอะไรกินแถวๆนี้แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหไม่ได้ภาพหายง่ายๆนะเนี่ย
ไปดูชุดงานแต่ง
โอ้โห
ปกติปกติ
ไก่จิกเด็กตายเด็กตาย
ปกติปลาไม่เห็น
ไปดูชุดงานแต่งดีกว่า
บนปากโอ่ง
ฮะพิมพ์ปกติ
เออเออเออ
โอ้โห
ปลาไม่เห็น
โอเค
เด็กคนนี้เสียศูนย์เอ้ยเอ้ย
น้องเหรอ
ปกติน้องไม่เป็นแบบนี้ค่ะ
เอ้ยดูเรามาลุ้นกันว่าหัวเขาจะขมำใส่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 ลังไม้ไหมเอ้ยเกือบแล้วอีกนิดเดียวช่วยกันลุ้นแล้วเอ้ยอีกนิดเดียวแย่เว้ยแย่เว้ยเกือบแล้ว
เหรอ
เฮียวัดอะไร
เอ
น้อง้
ถ่ายคลิป
ยโอมเอ้ยเกือบ
แม่ดูน้องดิ
ว่าพอ
เอาไว้เว้ยเอาไว้เฮ้ย
ทรมานเด็ก
ดูดิโอ้มันกระดึงกึงกึงกึงโอ้
หญิงกินอะไรเนี่ย
นิ่งครับนิ่งนิ่ง